ค่ะ pawn ฟรีละหนึ่ง คือกินไปเลยของฟรี <laughs> ผ่านแล้วล่ะไอ้น้อง <laughs>
Monster kill, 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 kill.
Hello everyone สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกีตาร์จากช่อง G Chess ค่ะ วันนี้กีตาร์จะมาพูดในเรื่องของ trap ที่มือใหม่จะต้องรู้ค่ะ ไม่รู้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเล่นอิตาเลียนนะคะ trap นี้จะต้องรู้นั่นก็คือ blackburne Schilling Gambit นะคะ มันจะเป็นยังไงเราลองไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะสีขาวก็เปิดเกมด้วยอิตาเลียนเลยนะคะ อิตาเลียนเกมนะคะ สอนไปแล้วในคลิปที่แล้วลองไปเปิดย้อนกันดูได้นะคะ โอเค เรามาที่ trap blackburne Schilling Gambit ของเราในวันนี้นะคะ สีขาวเปิดไปค่ะ ที่ช่อง pawn E4 นะคะ สีดำก็ pawn E5 นะคะ Knight F3 Knight C6 นะคะ Bishop C4 แล้วนี่ก็คือลูกหมากของอิตาเลียนนะคะ ฝ่ายขาวเปิดอิตาเลียนค่ะอาทีนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า pawn ตัวนี้นี่คือสิ่งสำคัญของ trap นี้เลยนะคะ pawn ตัวนี้เนี่ยค่ะ Knight pawn ที่ช่อง E5 เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งสำคัญใน trap นี้นะคะ ปกติเนี่ย knight ที่ช่อง F3 เนี่ยจับ pawn ที่ช่อง E5 นี้อยู่ใช่ไหมคะและ knight สีดำเนี่ยที่ช่อง C6 เนี่ยก็ผูก pawn ที่ช่อง E5 ไว้อยู่นะคะ แต่ทีนี้ดำมี trap หรือว่าแปลว่ากับดัก trap เด็ดเด็ดนะกับดักเด็ดเด็ดนะคะอ้าวพอฝ่ายขาวไม่รู้ค่ะ เฮ้ย knight ที่ผูก pawn ที่ช่อง E5 ไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นฝ่ายขาวก็จะคิดว่าตรงนี้คือ pawn ฟรีๆนะคะ ก็กินได้เลยนะสิ ฝ่ายขาวไม่รู้ก็ขอกิน pawn ฟรีไปหนึ่งตัว <laughs> อ้าวหนึ่งตัวก็เอานะคะหนึ่งแต้มก็เอาอะไรอย่างนี้ทีนี้ฝ่ายดำยิ้มแล้วค่ะ เข้าพอกิน pawn ที่ช่อง E5 ตรงนี้ก็คือเข้าสู่ trap ของฝ่ายดำแล้วหนีไม่พ้นฮ่อ จัดมานะคะ ต่อไป queen สีดำนะคะ ก็เดินมาที่ช่อง G5 นะคะ เพื่อมากิน knight นั่นเองนะคะ ถ้า knight ไม่หลบแล้วก็ คร่อม pawn ที่ช่อง G2 ด้วยนะคะทีนี้ knight เนี่ยก็ฝ่ายขาวเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนะคะอันก็คิดว่าโอเคดำก็ knight เนี่ยก็ต้องหลบนะคะ ก็หลบไปกิน pawn ของฝ่ายดำที่ช่อง F7 นะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ฝ่ายดำเนี่ยไม่สนใจเลยว่าจะเสียเรือหรือเปล่านะคะ เพราะว่า knight นี่มันก็โอเคจะเสียเรือนะคะ แล้ว king เนี่ยก็กินไม่ได้ด้วยเนาะ เพราะว่าเนี่ยบิชอปก็ผูกไว้อยู่นะคะ แต่ว่าสีดำไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เพราะว่าสีดำจะเล่น trap blackburne Schilling Gambit นะคะ โดยการนำ queen เนี่ยลงมากิน pawn ข้างล่างนะคะ กิน pawn ที่ช่อง G2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ขู่กินเรือด้วยนะคะ ถ้าเรือไม่ทำอะไรนะคะ ดังนั้นเรือจะต้องเดินหลบมาที่ช่อง F1 นะคะ เพื่อที่จะking ผูกเรืออย่างนี้นะคะ ก็มีแค่หนทางเดียวเท่านั้นนะคะจากนั้นฝ่ายดำนะคะ ก็เดิน queen ไปกิน pawn ที่ช่อง E4 นะคะ แถมเช็คอีกต่างหากนะคะ ทางปิดเนี่ยก็มีหลายทางเหลือเกินนะคะเขาจะเอาบิชอปลงมาปิดนะคะ หรือว่าจะเอา queen ขึ้นมาปิดเอา queen ขึ้นมาปิดก็ไม่ดีอีกอะ่ะ เพราะว่า knight ก็จะกิน queen นะคะสีขาวก็ไม่อยากจะเสีย queen นะคะ เขาก็เลยคิดว่าทางเลือกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่เอาบิชอปมาปิดแบบนี้นะคะเราก็อย่าเอา knight ไปกินบิชอปแบบนี้นะคะ เราก็เดิน knight อย่างนี้ปุ๊บ checkmate เลยนะเห็นไหมบิชอปกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตา queen เป็นท่า checkmate ที่สวยงามมากนะคะ ในการเดินแค่ 7 ทีเดินของสีดำเท่านั้นนะคะ คนที่เล่นอิตาเลียนเกมจะต้องรู้ trap นี้นะคะ เราอย่าไปกิน pawn ตรงนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็มีลายแยกย่อยไปอีกนะคะเราลองย้อนกลับมาดูตานี้นิดนึงนะคะ ถ้าฝ่ายขาวเนี่ยไม่สนใจเลยว่า queen เนี่ยจะกิน rook แล้วก็มีเช็คอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมเขาก็เลือกเดิน knight ไปกิน rook ของฝ่ายดำที่ช่อง G2 อย่างนี้นะคะ ฝ่ายดำก็เล่นปกติเลยนะคะโดยการกิน rook ที่ช่อง H1 นะคะ แล้วก็ตีเช็คด้วยนะคะสีขาวก็ไม่มีทางเลือกก็มีทางเดียวนะคะ ในการนำบิชอปเนี่ยกลับมาที่ช่อง F1 นะคะแล้วสีดำทำไงต่อนะคะ สีดำก็กิน pawn ที่อยู่ช่อง E4 แล้วก็เช็คด้วยนะคะ สีขาวทำยังไงดีนะคะ สีขาวก็นำบิชอปไปปิดนะคะ เพราะว่าก็ไม่มีทางเลือกอะไรมากมายนะคะสีดำก็นำบิชอปออกมานะคะ ที่ช่อง C5 นะคะ ถ้าสีขาวเล่นแบบนี้คือการขึ้น pawn ไล่ queen นะคะเราจะทำยังไงดีเราก็เอา knight เนี่ยไปตีเช็คก่อนหนึ่งทีที่ช่อง F3 นะคะ เช็ค king ต้องขยับนะคะ king ขยับไปที่ช่อง F1 เราก็เดิน queen ที่ช่อง E4 มาที่ช่อง H4 นะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการเช็คนะคะถ้า king เดินขึ้นมาแบบนี้นะคะ จาก F1 เนี่ยเดินขึ้นมาที่ช่อง G2 นะคะ เราก็จะมาเช็คที่ช่อง กิน pawn check ด้วยนะคะ กิน pawn F2 เช็คด้วยนะคะ ที่ช่อง G2 ค่ะ king ก็หลบนะคะ ที่ช่อง H1 นะคะ และสุดท้ายเราก็จะเดิน queen สีดำนะคะ ไป checkmate ที่ช่อง H2 ค่ะ อ่ะทุกคนทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าการที่ knight ของฝ่ายดำเนี่ยกระโดดขึ้นมาแบบนี้นะคะ knight เนี่ยกระโดดมาที่ช่อง D4 แบบนี้นะพอเรารู้แล้วว่าถ้าเรากิน pawn เนี่ยก็จะเข้าสู่ blackburne Schilling Gambit นะคะเป็น trap ของฝ่ายดำเพราะฉะนั้นทางที่ดีตาเดินที่ดีของสีขาวนะคะก็คือการเข้าป้อมนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเป็นตาเดินที่ best move แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการกิน knight ไปแบบนี้อ่ะสีขาวก็ไม่ได้แพ้นะคะไม่ได้เสียเปรียบด้วยนะคะ สีขาวก็ไม่ได้เสียเปรียบก็เป็นการ take นะคะเห็นไหมถ้าสีดำกินมาเขาก็เป็นแบบ pawn ซ้อนอย่างเงี้ยก็เป็น pawn ซ้อนที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบไม่รู้แล้วเราก็ไปกิน pawn ฟรีของเขานะคะ ที่ช่อง E5 เนี่ยก็คือแพ้เลยนะคะ ทีนี้เราก็รู้ไปแล้วนะคะกับ trap นี้นะคะ คนที่เปิดมาฝ่ายขาวนะคะ ที่เล่นอิตาเลียนเกมเนี่ยก็ควรจะรู้ trap นี้ไว้นะคะ มือใหม่ก็จะต้องรู้เช่นกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ trap blackburne Schilling Gambit นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่กำลังสนใจฝึกเล่นหมากรุกสากลกันอยู่นะคะ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบคลิปความรู้เรื่องหมากรุกสากลแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จีเชสด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเอาใหม่หนึ่งรอบ <laughs>